สวัสดีจ้ามาเจอกัน อี พี สองลูกลาใช่ละลูก ปุ่นนั่งอยู่น้ำมุมใหม่ปุ่นพ่อแม่พี่น้องน้องบอลมาเร็วๆลูกเร็วๆเดี๋ยวหนูมาตัดขาเด้อแม่สิเก็บให้ นี่เดี๋ยวแพทเก็บเองให้น้องบอลเพิ่นตัดขา เอาจังสี่ดีกว่า นี่ลูกเอามาตัดขา มันค่อยสิได้เร็ว เออเอานั่งตัดขา เดี๋ยวแม่เก็บให้ ตัดตัดตัดแล้วก็ ฝุ่นมันก็บ่ได้เปื้อนยากไหม ขา นี่จังสีมันใส่ได้เลยเอาดินออกหน่อยๆ ปัดปัดปัด ปาดพี่น้องเอ้ยเบิ่งงามงาม ดงเห็ดหนังไก่อีหลีเลยนี่ ตัวนี้ได้เลยลูก ดูสิ
มันบ่เนี่ยมันมัน มัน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 สลักสกันอะไร
ฮะ
สลักใหม่เลย
สลักไหมมันหนาอันบ่
นี่มันบ่มีอันนี้หูแน่ๆ
อืมมีถ้ามันแก่ตัวมันถึงจะมีขน
อืม
<laughs> มันไม่ใช่แบบนั้นลูกหนูเข้าใจผิดแล้ว ถ้าเขาแก่ตัวขึ้นมาเขาจะถึงจะมีขนเนี่ยเห็นไหมถ้าอ่อนๆไม่ค่อยมีขนแม่ถึงบอกหนูไงว่าเก็บอ่อนๆนั่นเนี่ยก็ได้มันสีได้เลยลูก เพราะว่ามันบ่มีขนหรอไหม ถ้ามันแก่จัดเราต้องไปเอาขนออกเด้อลูก
อืม มันบ่เอาต้องกินเลย
แม่นแม่ก็กินเลยส่วนมากแม่ก็บ่ออกดอก
โอ้กินเลย
บ่เอาออกดอกแซ่บคือเก่า อี พี สองแล้วก็ยังงงอยู่ในเห็ดหนังไก่เด้อจ้ะเด้อ นี่เด้อลูกอ่ะ เก็บให้บักลาอุ้ย งามคัก เก็บให้น้องบอลแล้วตัดขา เก็บกองไว้ ส้นกล่องหมุนติวหลิวติวหลิวเมื่อกี้แต่อยากหัวเลยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง โอ้ยนี่ ปาดนี่ไงพี่น้อง ดอก นี่ปลาเอาไป กระตาแม่ว่างมาหันแล้ว ว่างมาใส่ก็ว่างโลด
แดดมาแล้ว
แดดอ่ะแดดมาแล้ว งามคัก เอาลูก นี่เอา ขาออกนิดๆก็ได้แล้วนี่ไม่ต้องทำอะไรมากมาย แม่เสือลูกเอ้ย เก็บเลยลูกเก็บเลย ที่แรกว่าสิเอาอัน เออเห็ดหนังไก่แล้วบ่ไหวเห็ดดำก็สิเอาอยู่แต่ว่าเน้นเห็ดหนังไก่ดีกว่านะลูกเนาะ
แม่น
มันแสบอ่ะ <laughs> มันมันอร่อยอ่ะ เห็ดดำก็เก็บ บ่ต้องเอาออกหลายปานนั้นลูก นี่ ความจริงแล้วบ่ต้องเฮ็ดความสะอาดเลยเนี่ยเอาใส่กระตาได้เลย ลางดอกอะ เนี่ย อืม เก็บ เข้ากระตา
เฮ้ยหัวเราะกันเลย
เขาหัวหล่อเห็ดแหละ เขาหัวหล่อกันว่าซั่นนี่เบิ่งเลาเก็บ โอ้โหดูไอ้หัวดิ ว้าว
Om jeg køber.
ฮัลโหลทางนั้นน่ะฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> อยู่นี่ล่ะงุ่มงุ่มอยู่กับลูกนี่ล่ะ โอ้ยได้หลายจ้าเห็ดบักอย่างหลายหนึ่ง ได้เก็บคือกัน เห็ดหยังจังหลายคักแท้ พุ่น อือ เฉพาะพี่นาแล้วว่าเราหาบเอาว่าซั่นมัน มันก็เป็นตาได้หาบอยู่คันเห็ดหลายปานนี้ แนมไปทางใดก็มีแต่เห็ด แต่ว่าเห็ดหนังไก่แต่ว่าเห็ดดำ จอยสงสัยอึ้งในเห็ด เออ เออ มาพี่ลูกละ อืม อืม เก็บเข้ากระตาลูก เออ ผู้บ่าว ผู้บ่าวก็ได้หลายแล้วตัวนี้ อืม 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 เก็บไปเด้อลูกแล้วนำแม่มาพี่เด้อ แม่ไปเบิ่งเห็ดดำหม้องหันเด้อลูกเด้อ ส่งสิเห็นเห็ดดำ เอ้ยสาบลาบอยู่ เนาะ เห็ดดำเห็ดดำ ขาแล้วก็ยาวเติบอยู่ อืม อืม ป๊าดพี่น้องเอ้ย พูนบักละ พูนเด้อตอนหน้าแม่นเห็ดหนังไก่ เดี๋ยวสิเก็บเห็ดดำเห็ดหนังไก่ปนกันไปจั่งซี้ละพี่น้อง พี่น้าเราถามได้เก็บเห็ดบ่แพทย์ได้เก็บ ช่องบิ๊กมาม่าเด้อจ้ะเด้อเราก็เฮ็ดช่องคือกัน เราก็เปิดชื่อช่องคือกัน อืม อืม ป๊าดเป็นหลึมๆอยู่แหมพี่น้อง บู๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวแพรสิให้เบิ่งนี่ก่อนเด้อ ตอนหน้าแม่น่ะลูกย่างไปเลย เนี่ย พี่น้องเห็นหยังบ่นี่ นี่ โอ้ยบ่ทนแต่สิมาเก็บแล้วแหละนี่ นี่ ป๊าดเจ้าก็โพดโพแล้วเห็ดก็ได้เนาะ อืม มันกำลังเกิดเนาะ เว้ยเสียงคุณเอนจอย คุณเอนจอยเพิ่นหยอกเพิ่น
ไปดีบ่เนาะ
ฮะ
เจ็ด
แม่นหยังพูนพูน ตอนหน้าแม่เห็นบ่บักลาเก็บบ่ได้ดอกเห็ดดำมัน เก็บพังเบิด ไปเอาเห็ดหนังไก่พุ่นลูก แม่เก็บเล่มเก็บเห็ดดำไปนั่น นี่แล้วแห้งเบิดเลยจ้ะนี่ แห้งแห้ง เอ็งแค่สิไปแช่น้ำก็อ่อนคือเก่าเด้อนี่เด้อ เป็นดอกไม้เป็นแพร่อยู่ พี่น้องเห็นบ่ลืมๆอยู่นี่ มีแต่เห็ด ตายแล้ว เห็ดดำ หลายโพดโพ บักโม่บักแตง อืม กึ่งออกมา อืม อืมเห็นบ่ ว้าว อืม หยุมเอาเลยอีกแล้ว นี่ <laughs> หยุมหยุมหยุมอย่างเดียว นี่แม่โอ้ย ขออนุญาตเก็บในได้จังหน่อยแพทขั้นแขว นี่ ขั้นแขวไหมหูอยู่ว่าหน่อย แต่ว่าอยากหยุมแล้วไหมเนาะงามคักงามแน่ขั้นแขวแห้งนี่จ้ะอืมกำลังใส่สมาธิด้วยพี่น้อง เพราะว่าย่านเก็บเล็ก <laughs> กำลังใช้สมาธิในการเก็บเห็ดดำขาแล้วบ่ค่อยยาวหลายนะหลายแต่ว่าขาบ่ยาวไปเบิ่งบักลาดูบัดนี้หืมงามทางใดก็มีแต่เห็ดแท้เนาะเป็นปุ่มเป็นโงนอยู่เบิ่งดูโอ้ยเอาไว้ก่อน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 เบิ่งบักลาดูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงมั่งครับผม
เล่นเฮ็ด
<laughs> มันเฒ่าอะอย่าเอาเด้อลูกหล่ะ เอาอันอ่อนๆอันนั้นแก่แล้วไม่เอาลูก เฒ่า
เล่น
เฒ่าพุ่นไปเอาอ่อนๆพุ่นไป เลือกเอาอ่อนๆเด้อลูกเด้อ เออ แม่จะเก็บเอาเห็ดดำอ่อนๆด้วยกันนี่อืมเหลืองโอ้โหงามบ่พี่น้องเนาะอ๋อที่โถ อืม นั่งงงในดงเห็ดดำเห็ดหนังไก่
เออเก็บไปเลยวันนี้ไม่ไปที่ไหนหรอก
อืมก็เก็บไปนี่ล่ะลูกอ่ะ
ทำฟิตเนสอยู่บ้านเราดีกว่า
ครับ อุ้ยลูกหลาแม่ก็ได้หลายค่ะ พุ่นน่ะเต็มอยู่ลูกหลา
ตอนนี้หนูเริ่มนี่แล้วนะ
เริ่มเป็นไง
หมดแรง
เอาน้ำบ่ลูกขนมบ่
อืม
แม่มีขนมไหมเด้ขนมแม่จอย ตัวนี้เริ่มเฒ่าแล้ว เริ่มเฒ่าแล้วพี่น้องจ้า
เอ็ดโมงแล้วตัวนี่
สิบเอ็ดโมงนึง เขาก็มาหอดแต่ดนแล้วครับ
สิบสองล่ะสิบไกลสิบสองล่ะ
เพราะว่ากันล่อแม่จอยอยู่ ไปย่างหาแต่ละลูกไป หรือว่าล่อเก็บไปพร้อมกัน โอ้ แก่แล้วตัวนี้ แก่ก็สิเอา เบิ่งดู ขาคุณเป็นไงมั่ง นี่ <laughs> ย่างไปน้ำเพลินนั่นติล่ะลูกหล่ะ พี่น้อง สวยงาม เห็ดหนังไก่
บ่มันบ่เก็บหรอก มันซื้อกระต่ายเลย
เออเออถือกระต่ายให้แม่ก็ได้ลูกหล่ะ ให้แม่เก็บเอง มันคอยสิพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิได้เห็นเนาะเอ้าเก็บเห็ดหนังไก่ไปใส่ไว้นำกัน
อืม
อย่าเหยียบเห็ดด้วยนะข้างหลัง <laughs> เอากระตาเห็ดดำมาวางไว้ที่ละบักหลาแม่เก็บอยู่นี่แม่สิได้เอาใส่โอ้ยหลายค่ะมีแต่เห็ดเลยมีแต่เห็ดเอาดอกนี่ดูใหญ่แท้ทั้งใหญ่ทั้งงามนี่มาเข้าใกล้คุณเอนจอยแล้วพี่น้องได้ยินเสียงเราบ่เอ้พรบ่เห็นมาสงสัยเราสิบ่มาเพิ่นว่าเพิ่นเซาเก็บแล้วเพิ่นว่าลูกชายหนูสิถือกระตาให้แม่ดอกว่าซั่น <laughs> โอ้ยอันนี้เน่าเด้อพี่น้องเน่าโอ้เอาเอาได้อยู่แต่ว่าพุ่นจะว่าอยู่ทางใดคนถือกระตาเล่นโทรศัพท์วัยรุ่นนึกว่าเพิ่นเว้าเล่นว่าเพิ่นอยากมานำแค่สิบ่บังคับลูกเด้อพี่น้องอยากมาก็มาบ่อยากมาก็แล้วแต่เธอเก็บไปถาเพิ่นเดี๋ยวให้เรามาเก็บใส่น้องแบมเก็บใส่กระตาโอ้ยกระตากับเห็ดกับคนอยู่ไสน้อมานี่แล้วลูกบอลเอ้ยมาพี่ มาแล้วแม่บ่มีแนวใส่เห็ดแล้วนี่ อุ้ยเห็ดดำก็เป็นหลืมอยู่ หลายโพดหลายโพ เบิ่งติล่ะพี่น้อง วางอยู่ว่างๆก็ตัดขาเห็ดหนังไก่เนี่ย มันจะได้ไม่แม่จะได้ไม่ต้องไปทำความสะอาด แค่ตัดขาได้ไหม หืม ได้ยินบ่แม่เว้า
อืม คล้ายๆหยัง
ตัดขาเห็ดหนังไก่ หุ่นยายแล้วมาแล้วคุณหัว ได้ไหมยายถามยาย
ได้กระสอบหนึงแล้ว
<laughs> หลายคักเห็ดดำทั้งหลายเนาะแม่เนาะ
เออแต่ว่ายังดอกน้อยอยู่
จ้ะ แพทก็เล่มเอาแพทขั้นแขวนี่
เออแต่ว่าอัน ที่ว่าอันอันอันปีมันวายแล้วนี่นะเพชรมัน อันนั้นบางทีมันออกไปทางป่าสนทางนั้นดอกยาวดีเมื่อกี้ว่าก็ได้อยู่
แพทน่ะมากมากเด้อดอกยาวๆ
เออดอกยาวดี
อืมโหดโพ บักโม่บักแตง
จะไปตามมันก็ต้องมา
ต้องเฮ็ดได้หลายๆคลิปเด้อลูกมันเพิ่งยังไม่ได้สองคลิปเลยนะลูกนะ
ไปแล้ว
ใกล้จะได้สองคลิปแล้ว เอากระตามาใส่เห็ดหนังไก่แล้วลูกหลานแล้ว เห็ดหนังอ่าเห็ดหนังไก่เป็นบ่แม่ เห็ดเห็ดดำเฮาแม่นอยู่จ้ะแม่ แม่นจ้ะขั้นสมแพทเคยอยู่จ้ะ แซ่บคือกัน พี่น้องเอ้ยเบิ่งเราเฒ่าถิ่ม อืม ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง เสียงคุณเอ็นจอย เอานี่ลูกเอา บ่าวถือ กระตาเห็ดให้ มาพี่น้องสิพาเก็บกระยุ่มนี่แหละสิได้จบ อี พี สองไว้เพียงแค่นี้เพราะเห็ดเยอะเราต้องทำเป็นหลายๆ อี พี เอากระตามาวางไว้ลูกหละวางไว้ให้แม่
กรอบเอาแม่
กอบเอาจั่งใดลูกมันต้องค่อยๆเฮ็ดได้บักละเอาอันกระเป๋าแม่ไปนั่งลงทีล่ะ
อืม
นั่งกินขนมนั่งอันนี้รอแม่เอาบ่
อืมขอกินขนมนั่นโอ้โห
เป็นหยังคือบ่กินขนมนั่นเห็ดหนังไก่เดี๋ยวอีกจักหน่อยแสคุณไปรออยู่รถจ้ะนี่พี่น้องเบิ่งโอ้ยฝุ่นเต็มอยู่ทั้งฝุ่นก็ได้เอ้ยไปไปเต็มเต็มเต็มอยู่จ้าแพทก็เหย้าเห็ดแล้วล่ะพี่น้องเมาเห็ด
หลายโพดเลย
มันหลายโพด <laughs> เก็บบ่ถืกนี่ขนาดเราพันใหญ่เด้นี่ลูกหล่ะถ้าเราใหญ่เก็บบ่หวาดบ่ไหว ผิดแต่ว่าขาสั่นนั่นน่ะโอ้ย ขาหักขาเพเบิดแล้วแพทนะอืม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 โอ้ยอืมเอาจุ่มนี่ก่อนอืม
กลับบ้านไปล้างเห็ดมาหน่อย
อืม
คือบ่ต้องล้าง
ปัดปัดปัดยองน้ำแล้วก็แล้วแล้วนี่เห็ดหนังไก่เก็บนั่นน่ะลูกหลานเห็นบ่
โอเค
เห็นบ่ลูกเห็ดหนังไก่พุ่นน่ะอีกดอกหนึ่งดอกใหญ่ๆทั้งพุ่นเก็บมาเก็บเอาเก็บอืมเห็นหยังบ่นี่พี่น้องเฮ้ยผิงเหี่ยคือหลายแท้ <laughs> ได้ขึ้นมาเทิงผิงเหี่ยโลดแม่นบ่ล่ะลูกหล่ะพุ่นอีกดอกหนึ่งเด้อข้างหลังเห็ดหนังไก่เก็บมาพี่นะเว้ยนี่ห้อยเจ้ามาเก็บห้อยพี่หน้ามาเก็บมานะดอกหน่อยโพดบ่เอา
ฮะนั่นน่ะจุ่มหนึ่ง
แหมก็สิเก็บอยู่นี่ล่ะลูก
ที่แดงๆ
ทางใดมันก็บ่จักอึดดอกลูกหล่ะเห็ดมันหลายอืม
เราหาลงไปมันมีเลย
เว้ย ฮะ
หาลงไป
มีเบิดนั่นแหละแต่เฮาสิย่างขึ้นไปนี่ละอ้อมลงออกไปพุ่นเพิ่นย่างมากันแล้วไงหม้องเนี่ยอืมพุ่นน่ะโอ้ยพี่น้องเห็นหยังบ่อืมเบิ่งโพดโพเห็ดดำนี่เวลาเก็บเก็บม่วนอยู่แต่เวลาเฮ็ดความสะอาดยากเลยเด้ลูกดอกเพิ่นน้อยนี่ตัวนี้มันช้ำมันถูกน้ำบ่เอาไป อี พี สองนี่สิจบไปซ้ำนี่เด้อบักหล่ามานี่มาเอานี่ก่อนเอาจุ่มนี่ก่อนพี่น้องก่อนสิจบนี่จุ่มนี้ซะมางามแท้จุ่มนี้ก่อนแล้วก็สิได้ต่อ อี พี สามกันบ่เอาหลายดอกเอาจักสี่ อี พี มานี่สิพาลูกเมื่อนี่ เนาะ นี่ งามบ่พี่น้อง สวยงามไหมจ๊ะ เห็ด อี พี แรกกับ อี พี สองเด้อนี่เด้อ เห็ดนางไก่กับบ่ค่อยได้เก็บเพิ่มปานใดพุ่นอีกดอกหนึ่งลูกหลามา เห็ดนางไก่ อืม อืม ไป อี พี สองก็จบไปซ้ำนี่เนาะลูกเนาะ
แม่น
ไปเจอกัน อี พี สามครับบอกนะ
สามครับ เจอกัน อี พี สามครับ
ถ่ายรูป